ผิด
เออแค่นั้นแหละจบจบไอ้เหี้ยแก่
เออเหี้ยแก่เหี้ยแก่
กระจู้ไอ้เหี้ย สกอร์อะไรวะ
เอาสตาร์บอกให้ต่อยต่อแล้ว ต่อยต่อเลย
มึงเป็นไรนักหนาอีกเนี่ยมึงเป็นไรนักหนาอีกเนี่ยไม่พอใจเหรอ
ไอ้ Sako มึงรอเลยต่อยอย่างนี้ของจริง
สกอร์เท่าไหร่
มันเอาจริงก็ 5-1 ไงทำไม
4-1ไม่เหรอ
เอารู้แล้วถามหาพ่อมึงอะ
แล้วโกงทำไมอ่ะ
เอาแล้วรู้แล้วถามทำไมอ่ะมันใช่เรื่องปะล่ะ
โกงอ่ะแล้วใครห้ามโกง
มีกฎอ่ะโกงแล้วโดนยึดตังค์ปะล่ะ ไอ้ลูกกะหรี่
แล้วมึงต้องแพ้กูกี่ทีแล้วมึงต้องแพ้กูกี่ปีเฮียหน้ามึงยังกะแย่ก็กลับมาแพ้กูอยู่ดีกลับไปเช็คดูกูเป็น the best อยู่ในยุคไอ้ไพ่บอกกูมึงโดนเย็ดอยู่ในคุกแม่มึงรู้ยังมันทรมานก่อนตายแม่มึงรู้ยังมาเจอกับกูมึงก่อนได้แม่มึงรู้ยังถ้าเกิดไม่รู้จะพูดให้ฟังและครอบครัวมึงรู้ยังมึงติดพนันออนไลน์ครูปีชา be tougher than you ออกน้องตุ้มปริญญา be tougher than you even พลอยไลลา be tougher than you a lady boy in พัทยา be tougher than you oh
กระจอกไม่หล่อแต่อร่อยเว้ยเฮียบิดไอ้ลูกกะหรี่
ยามข้าแต่ที่มึงติดคือขนยามึงชอบเอาของกูไปลองใส่ดูแล้วมึงจะใส่ไปทำไมสัตว์มึงตัวเท่าไหร่กูขาดลอยขาดลอยจะมาสู้กูมึงยังต้องพึ่งกระดาษฟอยล์แม่มาทำดีออกคุกมาทำอีกเขาไม่เอามึงก็อย่าไปโกรธคนทำบีทให้เด็กๆเกิดกูมักจะปล่อยเด็กๆเปิดดัดฟันเลยไอสัตว์เดี๋ยวกูจะสอยให้เหล็กเปิดมาแพ้กูทุกรอบไอ้หนุ่มมึงกลับไปเช็คเถิดก่อนจะมากราบตีนกูอาชีพของมึงคือเด็กเสิร์ฟเวิร์กมึงดาวถูกแล้วเอาไปปล่อยไฟแนนมึงทำอย่างเงี้ยมัน10 กว่าคันมึงบอกประชาชนหน่อยมึงทำลงไปเพราะเหตุอันใดแม่งไอ้โยลูกเลวเมชีมันเก่งกำไรแม่งคนก็ติดตามเพลงคนก็ติดตามนักเลงไอ้นี่ก็ log in กูมากดติดตามตัวเองมึงไม่ดูดกัญชาตอนที่กูท้ามึงไม่ได้เมากูถามแบทมึงตัวหน้าก่อนแล้วไอ้ห่าทำไมไม่เอาทุย30 วิบัตรกูขายหมดไหนและคือประเด็นมึงทั่วที่ภาคใต้5จังหวัดกูโซเอาถึงหาดใหญ่แต่ทำไมกูถึงไม่เห็นมึงก็สึกต้องแบกสังขารมาให้กูเข็นมึงเหมือนแม่งกูเกิลเวอร์ชันอินโดเพราะที่มันฝอยมาไอสัตว์แม่ง fake info ที่มึงคิดว่ารู้มันไม่ได้รู้อยู่แค่มึงจำได้ไหมกูรักเตงกูพูดประจำกับแม่มึง ใครจะอวยขอให้โชคอำนวยมึงก็ลองมาอวยดูคนที่มึงเนี่ยคิดว่าสวยคิดว่ามวยก็เคยมาอวยอยู่ที่คุยกูมึงควรจะขอเลขมันแทงหวยดูฝากบอกถึงพวกมึงด้วยแล้วส่งข้อความมาชวนกูไปโรงแรมเป็นประจำแม้แต่ตอนกูมีเมียก็โทษที่กูไม่ร่วมแจมอยากไปคอนเสิร์ตก็เพราะว่าหนูอยากร่วมแฟนกูรู้สึกได้เวลาที่อยู่ใกล้ๆควายพี่ครับจะส่งข้อความไปบอกรักพี่หนูหน่อยพี่หนูเขาใกล้ๆมึงบอกให้กูพิมพ์ตามแต่มึงก็ไม่อาย
8
10 ปีกูไม่เอามันนั่นคือเรื่องจริงพยายามจะขนของมากูไม่เสวนานั่นก็เรื่องจริง
เอาอีกวะเอาอีกวะ
เมียกูออกมาแต่ไม่มีปัญญาได้แต่นินทานั่นกูเรื่องจริงไอโฟนเขาไว้ให้ทำงานมันขโมยไปจีบสาวจีบดาวข้าหืนแล้วทำไมมึงไม่ไปทำ